ครับต่อไปจะเป็นวิธีการเข้าโปรแกรมดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ให้เรามาที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับ ให้เรามา ค้นหานะครับ โปรแกรม Zoom นะครับ พิมพ์ ZOOM นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ Zoom Cloud Meeting นะครับ ให้เรากดติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ให้เข้ามาใน Line นะครับ อันนี้ก็คือไอคอนที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเข้าโดยวิธีการใช้ลิงก์นะครับ ลิงก์ ให้เราเข้ามาที่กลุ่มของ คณะสงฆ์สวดเจริญพุทธมนต์นะครับ คณะสงฆ์เรามาหาลิงก์นะครับลิงก์ LINE นะครับใน LINE ของคณะสงฆ์สวดเจริญพุทธมนต์เข้ามานะครับ เราก็จะเห็น ลิงก์ที่ประกาศไว้นะครับ ก็อยู่ด้านบนนะครับ ขั้นตอนการสวดเจริญพุทธมนต์ให้เรากด 1 ครั้งนะครับ ด้านบนก็จะเป็นลิงก์ในการลงทะเบียนนะครับ ก็ลงได้ถึงวันที่ 28 นะครับ ส่วนวิธีการเข้าให้เรามากดเลือกที่ลิงก์ Zoom 072 นะครับ Zoom 21 ตรงนี้นะครับ กดเลยนะครับ แล้วก็ให้มากดที่จดจำตัวเลือกนะครับ แล้วก็กด Zoom นะครับ จากนั้นให้พระอาจารย์ทุกรูปได้ใส่ชื่อวัดนะครับ วัด สมมติเป็นวัดพระแก้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อฉายานะครับ หรือว่าชื่อสามเณรนามสกุลนะครับ ครับเสร็จแล้วกดโอเคนะครับโอเค หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ยินเสียงนะครับ ให้มากดที่ Wi-Fi or Cellular Data นะครับ อันบนนี้นะครับ สีขาวๆอันบนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใช้ครั้งแรกก็กดด้านบนสุดนะครับ ขณะใช้แอปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสียงก็มาแล้วนะครับ แล้วก็ขนาดสวดมนต์นะครับ ให้พระอาจารย์ทุกรูปได้เมตตาเปิดกล้องนะครับ ให้เราคลิกหน้าจอทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดที่กล้องตรงนี้นะครับ กดอิดนะครับ ตรงนี้ อนุญาตให้ Zoom บันทึกเปิดวิดีโอนะครับ ขณะใช้แอปนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเห็นหน้า พระอาจารย์พระคุณเจ้าทุกรูปสามเณรทุกรูปนะครับ ที่เข้ามาใน Zoom นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากดูว่าใครเข้ามาบ้างก็เราก็กดตรง รูปคนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มี พระอาจารย์เข้ามาหลายรูปนะครับ บางรูปก็ยังเป็นชื่อโทรศัพท์อยู่นะครับ ถ้าอย่างนี้ ญาติโยมก็ไม่รู้จะโอนปัจจัยไปที่ไหนนะครับ ก็โอนปัจจัยไปให้ iPhone นะครับ ไม่มีชื่อวัดนะครับ ก็ให้ทุกรูปนะครับทำตาม ที่ ก้าวกับผมได้อธิบายไปในวิดีโอนี้นะครับครับ วิธีการออกก็คือเรามากด leave ตัวสีแดงนะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งทีนะครับ ตรงนี้ก็จะออกมาจากโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกรูปนะครับ